เมื่อชะตากรรมดวงดาวและเขาเหล่านี้ตกอยู่ในมือของพวกคุณ คุณจะปกป้องพวกเขาไว้ได้นานแค่ไหน สองเราสองลิขิตฟ้า อาร์ พี จี Turn Based พี ซีGame เร็วๆนี้
เฮ้ สวัสดีนะคะ อยู่กับน้ำค่ะ กับ Seven Days to Die ในวันที่ เจ็ดสิบ กันแล้วนะคะ อีกไม่นานเนี่ยก็จะเข้าสู่วันที่ สามร้อย กันอีกแล้วล่ะค่ะ อีกประมาณน่าจะเร็วๆนี้ละค่ะ ก็จะเข้าสู่วันที่ สามร้อย กันค่ะ เราก็จะมา celebrate กันอีกแล้วนะคะ ตามสัญญานั่นแหละค่ะ เบื้องต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยค่ะว่าทำไมบางเสาไฟฟ้ามันไม่ทำงานนะคะ ถ้าให้เดาเนี่ยก็คือน่าจะเป็นเพราะว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าน่ะมันน่าจะขาดนะคะ ไม่มีค่ะ น่าจะมีการร่องรอยความเสียหายนะ งั้นก็เหมือนเดิมละค่ะ เดี๋ยว ก็อาจจะต้องเอาอะไหล่มาเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาไปอ่า แล้วก็ไปฟาร์มเลเวลกันต่อนั่นแหละค่ะ อืม เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้เฮ้ยเดี๋ยวน้ำคิดไปเองหรือเปล่าคะ พอน้ำกด E นะคะ เฮ้ทำไมก้อนหินมันเหมือนขยับได้คะ หรือว่าที่นี่จะมีพลังงานบางอย่างอยู่ ก็เป็นได้ น้ำไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมคะเนี่ย เดี๋ยวน้ำทดสอบให้ดูเลยค่ะ นี่นะคะ วางอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ของอย่างนี้นะคะ อ่า วางทิ้งทิ้งแบบปนๆกันเลยนะคะ ทีนี้น้ำมีตรงนี้นะคะ คอยดูนะคะ กด E ค่ะ อืม เนี่ยนี่เลยค่ะยึดเนี่ยนะก้อนหินมันขยับอะค่ะ เอ๊ะ ใช่ไหมอะ คุณผู้ชมบอกว่า โอ๊ย เพอเจอร์ เพอเจอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะคะ วางก้อนหินไว้แบบนี้ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นอิลูมินาตินะคะ พอน้ำเข้ามาตรงนี้นะคะ กด E ค่ะ เนี่ยค่ะ ก้อนหินมันขยับค่ะ คุณผู้ชมคะ ก้อนหินมันขยับค่ะ เฮ้ย มันขยับจริงๆนะคะเนี่ย อ่าไอ้ที่นี่ต้องมีพลังงานอะไรแน่ๆเลยค่ะ โดน เราทำยังไงดีคะเนี่ย คุณผู้ชมบอกว่า โอ๊ย ไร้สาระน่ะ ก็แค่ระบบเก็บไอเทมมัน มันอาจจะขยับ มันก็ไม่เห็นจะมีอะไรนะหน่อยนี่ ไม่ค่ะ เอ๊นะเพิ่งสังเกตค่ะ อ่า แปลว่าที่นี่ต้องมีพลังงานอะไรอยู่แน่เลยค่ะ ใช่ไหมคะโดน โดนตอบหน่อยสิ คุณผู้ชมบอกว่า โอ๊ย เสร็จหรือยังนี่ รีบๆทำอะไรสักอย่างสิ ก็ได้ค่ะ กลับเข้าเรื่องก็ได้ค่ะ คือ คือไอเทมมันขยับจริงๆนะคะ คุณผู้ชมบอกว่ารู้แล้ว รู้แล้ว คุณผู้ชมบอกเลยว่า รู้แล้ว รู้แล้ว ช่างมันสิ งั้นเอาเสามา มาเสริมแล้วกันค่ะ ฝั่งนี้ คิดว่าน่าจะโดนน้ำกรดสาดเข้ามานะคะนะ มันน่าจะแทรกซึมเข้ามาได้ค่ะ อือหือ น้ำเล่นมาเจ็ดสิบวันแล้วนะคะ จะเข้าสู่วันที่สามร้อยแล้ว <laughs> พูดทุกคลิปแต่ก็ยังต้องพูดต่อไปค่ะ ยังไม่ได้ super ear corn เลยค่ะ นี่ค่ะ หวังนะคะนะว่าจะจะได้นะคะนะ เอาแล้วก็ดัน <laughs> โอเคค่ะ นั่งทันค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะน้ำเก่งค่ะ <laughs> เผลอกด E นึกว่าอยู่บนมอไซค์ค่ะ เอ๊ะมี supply สองแห่งเลยค่ะ ใกล้ๆกันด้วย เวอโอเคค่ะ มี supply สองแห่งนะคะ double แห่งค่ะ ยังไม่ได้เหมือนเดิมนะคะนะ น้ำเชื่อนะคะว่าที่น้ำเก็บ loot แบบนี้มาเยอะๆนะคะนะ พวกบล็อกอะไรประมาณนี้ค่ะ bundle เนี่ย ถ้าเราเปิดในที่ที่แบบว่าอัตรา loot stage สูงๆเนี่ยเราน่าจะได้ของ rare มั้งคะ ก็ได้แต่เดาอะค่ะเนาะ อารมณ์แบบประมาณว่าเราจะเปิดกาชาได้กาชาที่ตัวละครหรือที่เราเป็น main นะคะ ในเวลาเที่ยงคืนนะคะ เพราะอะไรใช่ไหมคะ เพราะเราว่ากันว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขา re เซิร์ฟเวอร์กันไง แล้วเป็นช่วงเวลาที่อ่าข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์มั้งคะ มันจะโดนล้างออกไปมั้งคะ และจะทำให้เรามีโอกาสอ่าได้สุ่มครั้งใหม่มั้งคะ ไม่รู้สิคะ หรือไม่ก็ความเชื่อที่บอกว่าถ้าเราไปเปิดอยู่บนภูเขาลูกนั้นนะคะ จะมีโอกาสได้ของ rare มากกว่าการที่เราเปิดอยู่ในเมืองมั้งคะ มีแต่มีแต่อะไรก็ไม่รู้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  ไม่รู้อย่างเดียวค่ะ ทีนี้น้ำก็สามารถอัพได้จนถึงเลเวลห้าแล้วค่ะ กลายเป็นสุดยอดของผู้ใช้หุ่นยนต์แล้วนะคะ อ่า น้ำไม่ใช่ผู้ใช้ stand นะคะ แต่น้ำก็คือเป็นผู้ใช้หุ่นยนต์เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ duct tape สี่สิบห้าเลยเหรอคะ motion sensor หกตัวค่ะ น้ำว่าเราเปลี่ยนใจไปซื้อทันไหมคะเนี่ยทำไมใช้เยอะจังเลยอะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว motion sensor มันไม่ธรรมดาเลยนะคะนะ ถ้าทำเองนี่ก็ motion sensor โอ้โห เอาละค่ะ motion sensor พอทำไหวอยู่ค่ะ มันมันก็ฮึบเดียวนะคะฮึบเดียวค่ะ แต่แต่มันเยอะไปไหมคะเนี่ยค่าใช้จ่ายค่ะ ไอ้ นี่นี่ทำไมใช้ duct tape เยอะจังคะเนี่ย เอามาพันเป็นมัมมี่เหรอคะ ไอ้โดรนนี่เป็นมัมมี่เหรอคะเนี่ย เอนะว่าเดี๋ยวเราไปรอดู เอ็น พี ซี ดีไหมอ่ะเผื่อเขาขายเลเวลห้านะคะ โดรนเลเวลห้ามีขายค่ะ น้ำจะ craft ทำไมคะ เราไปซื้อกับพี่โจเขาก็ได้ค่ะ น้ำโอ้โห ขอบคุณมากเลยค่ะพี่โจค่ะ ซื้อเลยค่ะดีนะคะเนี่ยยังไม่ยั้งใจไว้ก่อนค่ะ ยังไม่ซื้อนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห น้ำมีมีอะไรมากินแก้ปวดไหมคะเนี่ย ปวดหัวเหรอคะ ปวดใจค่ะ เพราะว่าพี่เขาเอามาหลอกขายเหรอคะ เพราะว่าเขาไม่รักเราค่ะ เฮ้ เล่นไปเรื่อยค่ะ อ๋อ ก็คือว่าโดรนเนี่ยมีได้แค่ตัวเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นป้อมปืนเนี่ยจะมีได้สองป้อมค่ะ โอ้ยดีจังเลยค่ะ เกือบได้คาไปแล้วค่ะเนาะ โอเคค่ะ งั้น โดรนก็เชิญกลับมาก่อนค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำจะเปลี่ยนมาใส่ไฟฉายเลยค่ะ เวลาเราบินฮออยู่ข้างบนนะคะ หรือว่าเราเดินไปเดินมาเนี่ย จะได้มีไฟช่วยส่องนั่นแหละค่ะ มันจะได้มองเส้นทางได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้ว headlamp ใช้เท่าไหร่คะเนี่ย อย่างละสี่โอเคค่ะ ไม่ได้มากนะ อีกอันหนึ่งนะคะก็คือถ้าจะใส่จนครบเนี่ยมันก็จะมีอีกสอง mod mod ตัวแรกก็จะเป็น mod ลูกกรงนี่แหละค่ะ ถ้าใส่แล้วจะทำให้โดรนเนี่ยรับ damage น้อยลงค่ะ อันเนี้ยถ้าถามว่ามันมีข้อดียังไงก็คงจะมีข้อดีในแง่ของการ พี วี พี อะค่ะ ประมาณว่าเราเห็นอีกฝ่ายมีโดรนบินตามใช่ไหมคะ ก็คือยิงทำลายโดรนนะคะ เพราะว่าบางทีอ่า กิวบ้านตรงข้ามเนี้ยเขาขนระเบิดมากับโดรนอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหมล่ะคะนั่นละก็ เป็นเรื่องที่จะช่วยลด damage ได้ค่ะนะ หรือไม่ก็บางทีเรายิงไม่โดนนะคะ ไปยิงโดนโดรนเราเองอะค่ะ ไม่งงใช่ไหมคะที่น้ำพูด ส่วนอันนี้นะคะก็คือจะใส่แล้วจะทำให้เราอะ stamina regen เร็วขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเราอยู่ใกล้กับโดรนค่ะ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าได้โดรนเลเวลหกมาก็คงใช้เป็นอันนี้ละค่ะ ส่วนเรื่องของการรักษาพยาบาลอันนี้คือจำเป็นนะคะ เพราะว่าบางจังหวะเนี่ยเราลืมรักษาตัวเอง แล้วก็เราเก็บยาไว้กับโดรนได้ให้โดรนเขาใช้อัตโนมัตินะคะนะ
It is good to be online.
นี่ค่ะสั่งเปิดไฟเลยค่ะ โอ้โห เป็นไฟสีฟ้าด้วยค่ะ โอ้โห แยกไฟกันชัดเจนเลยค่ะ ว่าของใครเป็นของใครค่ะ
Great to see you, Master.
จะได้รู้ว่าไผ่เป็นไผ่ คือน้ำจะไว้ใช้นี่แหละค่ะ ก็คือเวลาเราบินเฮลิคอปเตอร์ไปมันก็จะได้ มองสถานการณ์ได้ง่ายขึ้นนะคะ มีไฟตัดหมอกไงคะ อืม แต่ตัดใจจากเขาเนี่ยบอกเลยนะคะว่า <laughs> เนี่ย เราก็ไม่ move on สักทีนะ เจ็ดสิบวันแล้วนะ เขากลับมาหรือยังล่ะ คุณผู้ชมอย่าอย่าพูดสิคะ ไปวางแผนเรื่องการฟาร์มกันต่อเลยค่ะ ตลอด ห้า วันที่ผ่านมานะคะ มันล้มเหลวทุกแผนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเจาะรูผ่านอาคารให้เราสามารถขับรถผ่านซอมผ่านซอมบี้ไปได้ ก็ไม่ได้ผล เราไปตึกใหญ่ ๆ นะคะ ก็ใช้เวลานานค่ะ เรากลับมาฟาร์มเหมือนเดิม ก็ไม่ค่อยได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ค่ะ อืม เอายังไงดีนะ เอาจริงๆนะคะ จะเห็นนะคะว่ามันจะมีตำแหน่ง treasure อยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ย แต่ว่าน้ำค่อยมารอทำคลิปรีวิวทีเดียวเลยละค่ะ ตอนนี้ก็คือดองไว้ก่อนค่ะ อ่า เดี๋ยวกลับไปที่โซนเมืองในหิมะแล้วค่ะ น่าจะมี น่าจะรีแล้วมั้งคะ เอ๊ะ โดรนช่วยไหมคะเนี่ย หรือว่าเราหวังพึ่งมากเกินไปคะ โดรนเขาบินตามหลังอยู่อะค่ะน่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ แต่มองในแง่ดีถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในที่มืดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ช่วยกันมองๆอะเนาะ จะได้มองยิ่งสว่างก็ยิ่งดีละค่ะเนาะ ลงดันมันลงบนอาคารซะจนได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ในเมื่อลงมาแล้วก็ลงมาแล้วกันค่ะ อ่า ดูจากอาคารแล้วน่าจะไม่ใช่อาคาร เลเวลสูงขนาดนั้นเนาะ มีแต่เสียงค่ะ ยังไม่เห็นตัวงู อ่ะ งู โอ้ยอากาศก็หนาวแล้วยังต้องมาวางบันไดให้ถูกอีกค่ะ ไอ้ เนี่ยค่ะ ข้อเสียก็คือถ้าเกิดว่ามาตามอาคารอย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบว่าชะง่อนของตัวอาคารเนี่ยค่ะ ก็ต้องมานั่งเจาะค่ะ นะว่าจะต้องมีแบบว่า มีกล่องทหารด้วยค่ะ อาคารนี้ดูท่าจะไม่ธรรมดาแล้วค่ะ โอ้โห ดูจากของที่ให้มาเนี่ย มีการส่งสัญญาณด้วยค่ะ อือหือ โอเคค่ะ ถ้าอาคารนี้ไม่ work ก็ต้องไปที่อื่นกันต่อค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินลงไปในท่อระบายน้ำก็ได้ค่ะ น่าจะ อย่างนั้นก็น่าจะได้เลเวลอะไรบ้างนะคะนะ โอ้โห ก่อนเลเวลหกขอบคุณค่ะ ได้ครบเสร็จแล้วค่ะตอนนี้ นี่ค่ะ ตอนนี้ในที่สุดนะคะ น้ำก็ได้เสื้อเกราะครบเลเวลหกทั้งตัวแล้วค่ะ เอ๊ขอบคุณนะคะเนี่ย ทีนี้แล้วยังไงต่อใช่ไหมคะ เดี๋ยวเปลี่ยนไปเล่นเป็นสาย light armor ค่ะ อ้าว แล้วแล้วของพวกนี้มันไม่ up skill มันก็ไม่ได้สิเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาล่ะ งั้นน้ำขอไม่รอตึก อ่า ตึก ตึก ตึกป้อตึกตึก เฮ้ ไม่ขอรอตึกนั้นแล้วกันนะคะ เดี๋ยวน้ำลองมาฟาร์มสองตึกนี้แล้วค่ะ คืออาคารหลังเนี้ยน้ำชอบนะคะ ร้านหนังสือเนี่ย มันเป็นอาคารที่มันมีขนาดเล็กอะค่ะ แล้วก็มันง่ายต่อการเดินไปเดินมาด้วยค่ะ แล้ว layout ก็จำง่ายด้วยค่ะ ของก็ดีด้วยค่ะ ขึ้นมาแล้วค่ะ
I've got a bad feeling about this.
เนี่ยพวกซอมบี้ก็พากันเดินตกบันไดกันหมดแล้วค่ะ แต่ตกหลุมรักน้ำเนี่ย น้ำเสน่ห์แรงนะคะ เฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีแรงกี่ตัวคะเนี่ยเฮ้ยมาจากไหนกันน่ะอ่าเยอะไปแล้วค่ะ เยอะไปแล้วค่ะ เยอะไปค่ะ อ่ามาจากไหนกันเยอะแยะคะ ว่าดีนะคะเนี่ย เปลี่ยน mod ไปแล้วค่ะ ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ โอ้โห ดีนะคะเนี่ยที่เปลี่ยน mod ปืนมาเป็น full auto แล้วค่ะ ไม่งั้นยิงอีแรงเมื่อกี้ไม่ทันนะคะ คุณผู้ชมบอกว่าเมื่อกี้เธอก็ยิงไม่ทันนั่นแหละ มาทั้งซ้ายมาทั้งขวามาทั้งหน้าทั้งหลังเลยค่ะ โห มีตามมาเป็นขบวนเลยค่ะ นี่ถ้ามีคนมาผลักหรือมีอีแรงมาบินชนตกแน่ๆนะคะนะ ถ้าน้ำตกลงไปนี่ก็คือขาหักนะคะนะ เอาล่ะ งั้น ลงทางธรรมดานี่แหละค่ะ ก็ได้ค่ะ โอ้โห ไม่ต่างกันเลยค่ะ มันกี่ชั้นคะเนี่ย อือหือ ลงไปเนี่ยมิดฟอร์เลยค่ะ ยิ่งกว่าฟอร์เอานะคะนะ มิดฟอร์เลยค่ะ โอ้มันสูงมากเลยนะคะนะลงไปอ่ะ อ๋อมีชั้นพักอยู่ค่ะ ชึบ นี่ค่ะ
Let me help you with that injury.
อ่าขอบคุณค่ะ นี่ขนาดว่าเสื้อเกราะเลเวลหกทั้งตัวนะคะนะ damage ยังแรงเลยค่ะ เอาจริงนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ
This ought to make you feel better. Great to see you, Master.
คือถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบว่า อ่า damage อย่างเช่นโอกาสที่จะติดเชื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะน้อยลงไปอะค่ะนะ แต่ว่าเราก็ยังบาดเจ็บอยู่ดีค่ะ แล้วเลือดแบบว่าลดฮวบๆเลยค่ะ นี่คือเสื้อเกราะนะคะเนี่ย เกรงใจด้วยค่ะ เสื้อเกราะน้ำเนี่ยแข็งมากนะคะนะ แต่ใจของน้ำแข็งกว่าค่ะ เฮ้โอ้โห หมดแล้วค่ะ โอเคค่ะสำหรับ
All systems go.
episode นี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
How may I help?
episode ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเคลียร์อาคารหลังข้างๆแล้วค่ะ แล้วก็รีบกลับกันนั่นแหละค่ะเนาะ อืม มันช่วยไม่ได้เลยค่ะ คือ อี พี ตอนนี้นะนี่ขนาดว่าลุยทั้งอาคารแล้วก็เก็บมันเพิ่มเติมนะคะ ยังไม่ได้หนึ่งเลเวลเลยค่ะ โอ้ย เอายังไงดีล่ะนะ งั้นก็ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ
Ready for duty.
ขอบพระคุณมากค่ะ เฮ้ สวัสดีนะคะ